รถทัวร์โดยสารชนท้ายรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อนะคะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 22 รายในพื้นที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อุบัติเหตุดังกล่าวนะคะได้เกิดขึ้นบนถนนหมายเลข 2 หลักกิโลเมตรที่ 207 บริเวณบ้านวัดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา โดยรถทัวร์สายกรุงเทพพนมไพรหมายเลขทะเบียน 1044561 ชนท้ายรถพ่วง 22 ล้อ ทะเบียน 703102 ส่งผลให้ผู้โดยสารบนรถทัวร์ได้รับบาดเจ็บกว่า 20 ราย สาเหตุเกิดจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ รวมทั้งมีการปิดถนน1ช่องทางจราจร เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลคงและโรงพยาบาลโนนแดง โดยผู้ที่รับบาดเจ็บสาหัสได้นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา นายพงเทพชัยหมอคนขับรถพ่วง 22 ล้อเล่าว่า หลังจากส่งของที่จังหวัดนครราชสีมากำลังเดินทางกลับจังหวัดขอนแก่น ก่อนที่จะถึงสามแยกบ้านวัดได้ชะลอความเร็วลง ต่อมาก็ได้ยินเสียงรถชนท้ายรถพ่วงของตน จึงรู้ว่าเป็นรถทัวร์และพลิกคว่ำอยู่กลางถนนดังกล่าวค่ะ ทางด้านตำรวจภูธรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ